กอดอก ขาซ้ายพอไว้ หนึ่งสอง เป็นไง อย่างนี้เลยลูกนี่อย่างนี้เลย ถูกต้องอุ้ยอุ้ยไปไวเลย ไปไวมากไปไวมากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยถูกต้องถูกต้องถูกต้องอย่างนี้เลย <laughs> โอ้โห ขึ้นมาเลย ลองสไลเดอร์มา ต้นสไลเดอร์แล้วจะไม่จมเหมือนเนี้ย อ๋อตรงสุดพอดีเลย ไหนลองปลาโลมาที่ลองปลาโลมา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็น อะไรอะไดโนเสาร์ ไหนลองปลาโลมาสิ แต่ตรงนี้โฟโต้ยืนถึง เฮ้ยมีปลาโลมาด้วย เฮ้ย ลื่นนะเดินขึ้นตรงนั้น
ใครดึงนะลื่น
เดินสไลเดอร์มาเลย จุ้มเอ้ยอันนี้ได้แต่เรามาต้องยืนเนาะจะได้ไม่จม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 
แล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้แล้ว ตีขาตีขาปั๊มปั๊มปั๊ม โอ้เก่งจังเลย <laughs> หนูต้องฝึกว่ายน้ำเนี่ยลูกอ้าวยืดแขนมาข้างหน้า แขนมาข้างหน้าไป ตีแขน
มือกระเด็นถึงหัวโต้เลยอ่ะ
เหมือนที่โรงเรียนไหม
ไม่เหมือน ที่โรงเรียนเขาจะทำแบบนี้ค่ะตรงๆทำแบบนี้
ทำไมนะ ขาตรงๆไงต่อครับ ขาตรงๆไงต่อตี
แล้วก็ตีแบบ นี้
ตีขา ตีขาคือขาตัวนี้อย่าขยับใช่ไหม ตี อย่างนี้เลยลูกนี่อย่างนี้เลย ถูกต้องอุ้ยอุ้ยไปไวเลย ไปไวมากไปไวมากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยถูกต้องถูกต้องถูกต้องอย่างนี้เลย โอ้โห โอ้เก่งจังเลย เก่งมากตีขา เก็บแขนข้างหน้า ไปตีขา ปั๊มไปปั๊มไปตีขา เฮ้ย ไป ยืดได้แล้ว
2
หนึ่งสองกอดออกมา เอ้ยเก่งเก่งเก่ง
3
หนึ่งสองเดี๋ยวลองยืนนะ ได้ไหม
ได้อยู่
โอเคได้เลยไม่มีทางต่างระดับเนาะ โอ้ได้เลยได้เลยเนี่ยโฟโต้ เด็กได้สบายเลย จ้าเอ๋ ร่างปานวาลี
พลังป้าวาลีน้ำสนุก
การสนุกวิ่งเหรอ
น้ำลำไหล
ดังไหล
น้ำลำไหล
ปานวาลี
ด้วยได้เลย
ป่า
เรือด้วย
โอ้โห ยืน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  มา กอดอก ขาซ้ายพอไว้ หนึ่งสอง เป็นไง
เขียวไหม
<laughs>
ว่ามันไม่รวยอ่ะ
อึ๊บ โอเคครับ ให้พ่อลงไปก่อนนะแม่ ฮะ กอดอกครับกอดอก ขาวางไว้ข้างบน กอดอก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 ครับ <laughs> ลงมา ลงมา
ลงมา
ไม่ชันลงมาเลย ไม่เจ็บจริงๆจริงๆลงมาลงมา เร็ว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 โต้ยังกล้าเลย
กลับบ้านหรอ
ลงมาเร็วไม่เจ็บไม่เจ็บ
เดี๋ยวก็ไม่ได้กลับบ้าน
ซื้อน้ำ
ดูผมแม่กลายเป็นสาหร่ายไปแล้ว ผมแม่กลายเป็นสาหร่าย สาหร่ายเหรอ ใช่ กับสาหร่ายผมแม่ละ
งาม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 เลยไหม
ยำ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  หนูยังไม่ หมด
ทำอะไรครับโฟโต้ครับตอนนี้ กำลังสร้างเมืองเหรอครับ เป็นมนุษย์ชาย โอเคสวยที่สอง รอดเยี่ยมพี่ <laughs> โอ้โห
ข้ามมาเลย ก็เกิดความว่าก็เกิด